รู้เลยรักมากแค่ไหน เปิดคำอวยพรพ่อสงกรานต์ถึงน้องปีใหม่ เรียกได้ว่าเป็นพ่อลูกที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวสำหรับคุณพ่อสงกรานต์ เตชะณรงค์อดีตคนรักเก่าของนางเอกสาวสวย อย่างสาวแอฟ ทักษอรคุณแม่สุดที่รักของน้องปีใหม่นั่นเองจ้า เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นของน้องปีใหม่กับพ่อสงกรานต์ที่ทำแฟนคลับชื่นชมในความน่ารัก เพราะเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาพ่อสงกรานต์นั้นได้โพสต์ภาพคู่กับน้องปีใหม่ หอมแก้มผ่านแมสอวยพรวันเกิดลูกสาวกลางอินสตาแกรมโดยระบุข้อความว่าสุขสันต์วันปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ตั้งใจในสิ่งใด ขอให้สมหวังในสิ่งนั้น และที่สำคัญสุขสันต์วันเกิดครับ คุณลูกสาวสุดน่ารัก เป็นเด็กที่น่ารักกับปู่ย่าตายายเสมอไปนะครับ และหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายเช่น แฝดป๊าป๊า สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณปี Happy New Year and Happy Birthday ค่ะน้องปีใหม่ คนสวย ขอให้น้องปีใหม่เติบโตบนโลกใบนี้อย่างสวยงามนะคะ สำเนาถูกต้อง หมาม้ามาด้วยไหมคะน้องปี ขอให้เป็นที่รักตลอดไปนะคะ